สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีครับ ชาวราศีเมษเนาะคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดในเดือนเมษายน ยึดตามหลักเดือนไทยเนาะคุณเกิดเดือนไทยผมมายึดตามหลักของอะไรทุกสิ่งทุกอย่างลัคนาอะไรหรือ เดือนเกิดสากลเดือนเกิดอะไรทั้งสิ้นผมยึดตามเดือนไทยเนาะเอาแบบง่ายๆดูแบบให้เข้าใจกันง่ายๆคุณเกิดเดือนเมษาคุณก็ดูคลิปราศี ของผมเดือนเมษานะคลิปเดือนเมษา ราศีเมษ ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดในเดือนเมษายน จะเป็นเช่นไรในเดือนนี้ เริ่มต้นด้วยการงานก่อน สำหรับการงานอะไรที่คุณผ่านมา2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย2เดือนมกรากุมภาหรือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยการงานเป็นยังไงการงานมันเหนื่อยไหมเหน็ดเหนื่อยลำบากหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ได้ดังใจนะ เดือนนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสที่ มันจะเบาลง คือหน้างานอาจจะไม่ได้เบาลงหรอกหรือตัวงานไม่ว่าคุณจะทำงานราชการทำงานค้าขายหรืออาชีพส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่ งานมันอาจจะไม่ใช่เบาลงหรอก งานมันก็เหมือนเดิมแหละแต่คือว่าอาจจะทำให้คุณแบบสบายอกสบายใจมากขึ้นสบายใจกับการทำงานมากขึ้น ไม่กดดันเหมือนเมื่อเดือน2เดือนที่ผ่านมานะ งานมันเคยเหนื่อยงานมันเคยลำบากงานมันเคยขลุกขลักเดือนนี้เดือนมีนาคมเนี้ยชาวราศีเมษ ในเดือนมีนาคมนี้งานมันจะค่อนข้างโอเคขึ้นเหมือนคุณแบบ มันดีเว้ยมันค่อนข้างโอเคขึ้นนะเราเหมือนเราชินแล้วหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะไม่ชินหรอกคือว่าแบบอยู่ทำงานมานานแล้วไง มันมีเบื่อบ้างมีท้อบ้างมีอะไรบ้างแต่พอมาถึงเดือนมีนาเนี่ยมันมีเหมือนมันมีอะไรบางอย่างหรือมันมีแรงกระตุ้นในการทำงานหรือมันมีอะไรที่ดีๆในการงานที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกว่ามีกำลังใจในการเดินหน้าในการทำงานต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานราชการหรือธุรกิจส่วนตัว ส่วนพวกที่ค้าขายอยู่ เดือนนี้เดือนมีนาคมเนี้ยชาวราศีเมษพวกที่ค้าขายส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำการค้านะ มีโอกาสที่ดีๆนะครับที่จะมีแบบออเดอร์เข้ามาหรือมีโอกาสที่จะได้ค้าขายขึ้นทำมาค้าขึ้นในเดือนนี้เดือนมีนาเนี้ย ไขว่คว้าโอกาสหน่อยนะไขว่คว้าโอกาสเพราะว่าโอกาสมันมาแล้วมันอาจจะไม่ได้มาซ้ำนะถ้าคุณมีแล้วอย่างชาวราศีเมษเนี่ยเป็น คนธาตุเดือนร้อนด้วยเป็นธาตุไฟมันค่อนข้างร้อน รวดเร็วว่องไว แล้วก็ใจร้อนแต่ เป็นข้อดีถ้าพูดถึงการทำงานเป็นข้อดีเพราะว่าเขาจะมีไฟในการทำงานไงถ้าฟังอย่างนี้แล้ว มันมีแรงกระตุ้น ให้ งานหรืออาชีพของคุณจะเดินต่อไปได้ข้างหน้ามีความสุขในการทำงานหรือมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่อยากจะทำงานหรืออยากจะทำให้หน้าที่การงานขยับขึ้นหรืออยากจะทำให้ยอดขายหรืออยากจะทำให้การค้าของเราดีขึ้น เดือนมีนาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนทุกคน จะต้องลุยเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการค้านะครับ ลุยเลยผมบอกให้คุณใส่เกียร์เดินหน้าคุณไม่ต้องสนใจอะไรหรอกเพราะคุณเป็นพวกนักสู้อยู่แล้วชาวราศีเมษเนี่ยไม่ค่อยสนใจอะไรไม่ใช่ไม่ค่อยสนใจอะไรหมายความว่าไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นหรือไม่สนใจใครอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า ไม่สนใจอะไรหมายถึงว่าเขาไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคใดๆชาวราศีเมษอ่ะเขาเป็นนักสู้ไงเขาไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคใดๆอุปสรรคที่ผ่านมาในเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมกราที่ผ่านมามันเกิดขึ้นแล้วในด้านการงานหรือสิ่งต่างๆหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นแล้วแต่เดือนมีนาเนี่ยมันจะมีช่องทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นลุยนะเหมือนคุณฟื้นมาแล้วอ่ะเหมือนคุณแบบเริ่มตั้งหลักได้ลุยเลยเดือนเนี้ยคุณมีอะไรคุณอยากทำอะไรหรือคุณอยากจับธุรกิจอะไรหรือคุณอยากจะ ทำอะไรในการงานของคุณให้มันพัฒนาขึ้นอ่ะลุยเลยครับผมแนะนำใส่เกียร์เดินหน้าได้ ส่วนเรื่องการเงิน มีโอกาสที่ดีนะการเงินนะการเงินคุณเป็นอะไรหรือเปล่าในช่วงมกรากุมภาที่ผ่านมามันช็อต มันหาชักหน้าไม่ถึงหลังหรือมัน แย่การเงินมันแย่หรือเงินมันขาดมือ เดือนนี้มีโอกาสที่ดีที่จะมีเงินเข้ามามีโอกาสที่ดีที่จะได้จับเงิน มีโอกาสที่ดีที่จะหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน และมีโอกาสทางโชคลาภ ลองเสี่ยงหวยสักใบสองใบลอตเตอรี่หรือหวยใต้ดินก็ได้แล้วแต่คุณนะกันเพราะว่า อันนี้แค่บอกก็เฉยนะถ้าสมมุติว่าใครมีโชคทางด้านนี้ก็ถูกไปแต่ถ้าใคร คนเกิดราศีเมษคนไหนไม่มีโชคก็อาจจะไม่ถูกหรอกเพราะว่ามัน เรื่องลาภผลเนี่ยลาภผลเงินทองจากหวยเนี่ยหรือจากการเสี่ยงโชคการพนันเนี่ยมัน เป็นโชคเฉพาะบุคคลจริงๆนะมันไม่ใช่อยู่ที่ราศีไหนหรือไม่อยู่ที่วันเกิดเดือนปีเกิดอะไรมันอยู่ที่บุคคลจริงๆว่าทำบุญทำกรรมทำทานอะไรมามากขนาดไหนถ้าใครทำทานทำอะไรเยอะมันมีโชคอย่างนั้น ไม่มีโอกาสครับ อันนี้ไม่ได้ชี้ช่องแต่อยากบอกว่าเดือนนี้เดือนมีนาคมเนี้ย โดยรวมนะเดือนมีนาคมชาวราศีเมษเนี่ยผู้ที่เกิดในเดือนเมษาสำหรับเดือนมีนาคมเนี่ยค่อนข้างดีนะค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะเหมือนว่า ผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้วผ่านอะไรที่แย่ๆมาแล้วการเงินก็จะมีโอกาส ขยับขึ้น อาจจะได้เพิ่มเงินเดือน นิดๆหน่อยๆอาจจะได้ มี โชคด้านการเงินลอยเข้ามา ไม่ใช่โชคใหญ่หรอกแต่ก็เป็นโชคที่ทำให้เราพึงพอใจพอมีเงินไปหมุนใช้จ่ายได้ อาจจะมีเงินอะไรเข้ามาหรือได้รับโบนัสได้รับเงิน ตกเบิกได้รับเงิน ที่ ขอกู้ไว้หรือได้รับอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการเงินนะที่มันค่อนข้างทำให้เราพอใจเป็นข่าวดีสำหรับเราอาจจะไม่ดีมากแต่ก็เป็นข่าวที่ทำให้เราพอใจที่ทำให้การเงินในเดือนนี้พอจะหมุนเวียนไปได้เดือนนี้การเงินค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับชาวราศีเมษ มันเหมือนมันฟื้นเหมือนมันฟื้นขึ้นมาไงคนเราไม่ตายแบบไม่ตายแบบ ต้นไม้เนาะมันถ้าสมมุติว่ามันต้นไม้มันล้มไปอะ รดน้ำบ่อยๆมันก็ตายเอ้ยรดน้ำบ่อยๆมันก็ขึ้นมันก็ไม่ตายนะแต่ถ้าเราปล่อยให้ต้นไม้ตาย ไม่มีการรดน้ำไม่มีการดูแลมันก็ตายตายแบบสนิทตายแบบถาวรแต่ถ้าต้นไม้มันกำลังจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ใกล้จะล้มแล้วเราไปรดน้ำพรวนดินดูแลมันมันก็มีโอกาสงอกขึ้นมาได้มีโอกาส ตั้งตัวขึ้นมาได้ พูดถึงสถานะการเงินของชาวราศีเมษมันเป็นแบบนี้เลยเมื่อก่อนมันแย่อยู่แต่เดือนนี้มันจะมีโอกาสกระเตื้องขึ้น บางคนก็ไม่ได้อาจกระเตื้องขึ้นเพราะลาภลอยหรือโชควาสนาบางคนก็อาจจะกระเตื้องขึ้นเพราะหน้าที่การงานหรือ ความตั้งใจความมุ่งมั่นของตัวเองเนาะงานกับเงินมันสัมพันธ์กันไงงานกับเงินมันสัมพันธ์กันถ้าคุณไม่มีงานคุณก็ไม่มีเงินอยู่ดีเนาะอย่างที่บอกไปทีแรกว่างานมันค่อนข้างโอเคเพราะฉะนั้นงานมันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับด้านการเงินทำให้เรามีเงินเข้ามาจับจ่ายหรือมีเงินพิเศษหรือมียอดขายที่ดีขึ้นทำให้เราพอมีเงินเข้ามาใช้จ่ายนะครับ งานก็ค่อนข้างโอเค เงินก็ค่อนข้างมีพอใช้จ่าย อาจจะติดขัดบ้างในบางครั้งในเดือนนี้ในเดือนเมษายนในเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีติดขัดบ้าง ก็อย่างว่าเนาะเราไม่ใช่ลูกเศรษฐีเนาะเราไม่ใช่แบบพวกคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดเราจะมีเงินแบบจับจ่ายแบบมีอิสระทางการเงินตลอดทั้งเดือนมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีช็อตบ้างมีอะไรบ้างแต่โดยรวมแล้วมันดีกว่าเดือน2เดือนที่ผ่านมาด้านการเงินของชาวราศีเมษนะครับ สำหรับในเดือนมีนาคมนี้ส่วน สุดท้ายเรื่องความรัก คุณเคย ได้ยินคำว่า พูดถึงเรื่องต้นไม้อีกอะไม้ล้มข้ามได้ไหมแต่คนล้มอย่าข้ามใช่ไหม ที่ผ่านมาชาวราศีเมษ ปีนี้บอกอย่างที่บอกว่าปีนี้ที่เคยดูในคลิปรายปีปีนี้มันไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีเมษแต่เดือนนี้มัน สำหรับคุณมันโอเคนะสำหรับคุณมันเหมือน ผ่านพ้นเรื่องที่ไม่เข้าใจกับแฟนมา ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆทางด้านความรักหรือแฟนทิ้งไปแล้วทำใจไม่ได้ที่ผ่านมาเจ็บพอแล้ว เดือนนี้คุณฟื้นเดือนนี้คุณทำอะไรใหม่ๆได้เดือนนี้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เดือนนี้คุณมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่ได้หมายถึงอาจจะมีแฟนใหม่หรืออาจจะอะไรหรอกแต่หมายถึงว่าคุณ ปรับตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทิ้งอะไรแย่ๆไปข้างหลังคุณเริ่มต้นตัวเองปรับตัวเองใหม่มอง มองไปข้างหน้าเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่ได้มองเห็นข้างหน้าเป็นสิ่งดีๆมองเห็นสิ่งที่ผ่านมาเป็นสิ่งเลวร้ายที่สมควรทิ้งไปอะไรอดีตที่ไม่ดีอะไรก็ทิ้งไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่เดือนนี้ความรักมัน เหมือนว่ามันแบบมีโอกาสได้เดินหน้าได้เริ่มใหม่ได้มีชีวิตใหม่ได้ฟื้นขึ้นมาใหม่ สำหรับคนที่มีปัญหานะ หมายถึงว่าสำหรับคนที่เลิกลากับแฟนนะและส่วนคนที่มีปัญหากันอยู่ในเดือน2เดือนที่ผ่านมานะเดือนนี้มันค่อนข้างโอเคนะเหมือนคุณแบบได้ปรับความเข้าใจกันได้โอเคได้แบบ คลิกกันได้มากขึ้น ดีกว่าเดิมคือพูดง่ายๆคือดีกว่า2เดือนที่ผ่านมานะอย่างน้อยมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆเดือนหนึ่งในปีนี้เพราะว่าปีนี้ชาวราศีเมษมันจะมีปัญหาความรักอยู่ไงแต่เดือนมีนาคมเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณที่จะได้สานสัมพันธ์หรือได้คุยปรับความเข้าใจกันหรือได้มีความสุขกันมากกว่าที่ผ่านมานะความรัก อีกทีนึงขอพูดอีกทีนึงว่าความรักมันค่อนข้างโอเคในเดือนนี้คนที่มีปัญหากันก็จะสามารถคุยปรับความเข้าใจกันได้ และก็คนที่เลิกรากับแฟนไปก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือถ้าบางคนโสดอยู่ก็ สนุกกับชีวิตโสดเลยละเดือนมีนาคมเนี้ยมันเหมือนว่าอะไรต่างๆมันก็ค่อน ข้างแบบ โสภาหรือมีคนที่น่าสนใจเข้ามาหรือมีอะไรต่างๆ ต่อให้โสดก็อยู่ได้อย่างมีความสุขมีเพื่อนมีฝูงมีสิ่งแวดล้อมไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้อย่างสบายใจพูดง่ายๆคือความรักสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมเนี้ย โอเค สบายใจกว่าที่ผ่านๆมานะรู้สึกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกหรือรู้สึกเหมือนว่าอะไรต่างๆที่มันยุ่งยากมันได้ผ่านไปแล้วแล้วก็ เดือนนี้แล้วก็พยายามตักตวงความสุขให้มากที่สุดหรือถ้าโสดหรือถ้าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็มีโอกาสที่จะแบบได้เจอคนใหม่ๆหรือได้สนุกกับชีวิตใหม่ๆหรือได้ท่องเที่ยวหรือได้ไป โอ้เยอะแยะมันมีแนวโน้มความรักที่อบอุ่นหรือความรักที่ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโสดก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ที่มีคู่อยู่ก็ปรับความเข้าใจกันได้อยู่ด้วยกันได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็ได้สื่อสารได้อะไรกันให้มันเข้าใจมากกว่าเดิมส่วนคนที่โสดจริงๆเลยไม่มีใครมาก่อนหน้านี้ก็ มีโอกาสที่จะได้ มีความสุขโดยไม่ต้องมีใครก็ได้เดือนนี้มันค่อนข้างมีความสุขทางใจหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องแฟนเรื่องคนรักเนี่ยมันถ้าโสดไม่มีใครเลยมันก็มีความสุขในด้านอื่นได้นะ มันไม่ค่อยจะทุกข์ไงมันไม่ค่อยจะทุกข์ด้านนี้เท่าไหร่ นะ รวมๆแล้วความรักก็โอเคสำหรับเดือนนี้ชาวราศีเมษนะครับ เดือนมีนาคมนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ฟังจนจบนะครับ หมอดูก็ เร่งเต็มที่แล้วนะมันยังเหลืออีกหลายราศีขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามฟังจนจบนะครับติดตามฟังราศีต่อไปนะโอเคครับสวัสดีจ้ะ